เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะกิจกรรมของ RV ก็มาแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรม RV ของวงแหวนมือสังหารนะครับผมต้อนรับรอบชิงของ International Championship นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่มาวันที่ 22 นะสูงสุดคือวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับผมก็ผมจะทำการเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมถามว่าทำไมผมถึงต้องเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมเนื่องจากกิจกรรมนี้นะครับผมมี skin ที่ผมยังไม่ได้อยู่2 skin นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะนี่คือ2 skin ที่ผมยังไม่ได้นะผมนั่นก็คืออ้อยกับยูเลนนะผมซึ่งถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ทั้ง2 skin นี้เลยนะก็ผมไม่รู้ว่ามันจะได้เร็วหรือได้ช้านะก็ขึ้นอยู่กับดวงนะซึ่งปกติก็ไม่เคยมีดวงอยู่แล้วนะสำหรับเกมแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะซึ่ง2 skin นี้ต้องใช้ถึง36ดาบนะใช่ไหมมันดาบเป็นมีดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ต้องใช้ถึง36เล่มนะถึงจะได้มานะก็เดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันดีกว่ามาเรามาเริ่มกันดีกว่านะผมมีอยู่236คัมภีร์นะไม่รู้ว่าผมจะได้ skin อะไรมานะก็ถ้าสมมุติว่าใน200 skin ใน200คัมภีร์ผมได้แค่ skin เดียวผมก็ไม่เอาแล้วนะเพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไปนะผม แต่ถ้าเกิดได้มาในราคาถึง ถ้าเกิดว่าได้ไอ้คัมภีร์เนี้ยแค่100คัมภีร์เนี่ยก็ผมจะสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะก็มาดูกันดีกว่า ได้5อันนะ5เล่ม รอบสอง อุ้ยได้6ถือว่าโอเคอยู่ แป๊บนึงนะ อุ้ย แค่3อันเท่านั้น แค่75ก็ได้มาแล้วนะ อุ้ยถือว่าดวงดีอยู่ เราเสียไปแค่75คัมภีร์นะก็เราก็จะได้ skin ใหม่ไม่ใช่ skin ของ2ตัวนี้นะผมซึ่งผมนะผมจะเอา skin อะไรก็ถ้าเป็นผมตอนนี้ผมจะเอา skin ของ อ้อยนะผมเพราะว่าของคิวเลนผมมี skin ที่สวยกว่านี้แล้วเอาของอ้อยดีกว่า
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย
นี่ได้ skin ใหม่ของอ้อยมาแล้วนะ และเนื่องจากว่าเรานั้นสุ่มไปแล้วแล้วมันยังแบบ เรียกว่าไงดี
There is no
เนื่องจากว่าเราเสียไปแค่75คัมภีร์นะก็ผมจะทำการสุ่มอีกรอบนึงจนกว่าจะได้ครบเลยนะก็ไปดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ครบหรือเปล่านะก็ตอนนี้เหลืออยู่161คัมภีร์นะผมก็เรามาดูกันดีกว่าเนาะก็ได้ประมาณสัก6ครั้งนะถ้า6ครั้งนี้ได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ โอ้อันนี้เริ่มเกลือแล้ว โอเค
คราม
เอา
ความเท่าเทียมของชีวิต
อุ้ย เฮ้ยได้เลย แต่เดี๋ยวนะถ้าเกิดมึงมาอย่างนี้ก็ อ้าวแล้วมีสีเทาที่เหลือกูจะใช้ทำอะไรอ่ะแล้วอย่างนี้กูจะทำอะไรอ่ะ โอ้มึงมาสองที่แรกกูก็ดีใจนะแต่ว่ามาอย่างนี้ก็โอเคละ เฮ้ยเท่ากับว่าตอนนี้นะผมเสียแค่150คัมภีร์ผมได้ skin 2 skin นี้เลยนะ โอ้ ก็จากด้านบนนะผมก็ตอนนี้เหลืออยู่86คัมภีร์ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการตัดต่อแล้วจะบอกตัวเลขอีกทีหนึ่งนะว่าผมเสียไปเท่าไหร่นะผมแต่สำหรับผมตอนนี้คือ มันไอ้นี่อ่ะผมแลกนี่2อะไรแล้วกันนะ แลกไปก่อนหนึ่ง เปิด อุ้ยพอดีเลย
กรงเล็บมังกร
ได้ที่โซอันนี้นะ
อยากลองจับดูไหมล่ะ
โอเคได้เป็นชุดของตัวนี้แล้วก็ทำการแลกอีกรอบนึง
จงหนีไปซะ อย่าให้ฉันจับได้ล่ะ
เท่ากับว่าผมได้ของครบเซตเลยนะ กับของอ้อย เยโด นี่คือแบบผมเรียกว่าดวงดีมากเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ หรือว่าสำหรับผมคุ้มไม่คุ้มนะก็ให้ดูเอาเองแต่สำหรับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะสำหรับกิจกรรมนี้นะผมวงแหวนมือสังหารนะผมซึ่งผมได้ skin ของพวก อ้อยกับคิวเลนซึ่งเป็นพวกกิจกรรมแบบต้องสุ่มแบบพวก ร้านค้าพเนจรนะ แต่นี่ไม่จำเป็นเลยเนี่ยปกติมันต้องสุ่มตามพวกแบบนี้นะแต่นี่ไม่จำเป็นเลย สุ่มของพวกวงแหวนนะ ก็เลยได้มาแล้วนะก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของ skin กันดีกว่าเอาละครับเรามาดูตัวแรกกันดีกว่าตัวแรกเป็นตัวของอ้อย skin นี้นะครับผม
ฉันจะบดขยี้ไม่ให้เหลือซากเลย
ซึ่ง skin นี้เป็นระดับ RPL นะครับผมก็เราไปดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับทุกคนก็
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ตอนนี้นะผมก็ทำการอยู่ที่ในเกมนะเป็นโหมดฝึกหัดนะก็จะเริ่มจากที่ตัวแรกเลยนะผมตัวของอ้อยมาดูการโจมตีธรรมดาดีกว่า เป็นสีเหลืองด้วยนะ เป็นสีเหลืองนะ ส่วนต่อไปเรามาลอง skill หนึ่งบ้าง
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โอเคอยู่สีเหลืองนะ ไปเรามาดูที่ skill 2กันดีกว่า โอ้ห้อยโหนชน
กรงเล็บมังกร
ชน เรากว้างๆดีกว่า แล้วก็กระโดดปึ๊บ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะเมื่อกี้ กระโดดปึ๊บแล้วก็กระโดดปึ๊บนี่ ต่อไปเป็นทางด้านของ ultimate
ฉีกให้เป็นชิ้ นๆพลังมังกร
ชึบ ปึ๊บ
พลังมังกร
ก็ประมาณนี้นะไม่มีท่า warp นะตัวนี้ ไม่มี skin นี้ไม่มีก็ จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว skin ของ อ้อยนะครับผมก็เราไปดูตัวอื่นกันดีกว่าเนาะ ต่อไปเป็นตัวละคร assassin ตัวแรกของเกมที่ผมเล่นนะครับผมซึ่งก็คือตัวละครของคิวเลน
แกไม่รู้หรอกว่า
นี่ครับ skin ของคิวเลนนะครับผมก็เป็น skin ระดับ RPL เหมือนกันนะครับผม นี่สีเหลืองเลยนะ ไปดูในเกมกันดีกว่า โอเคเราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็เราจะทำการลองดูนะการโจมตีธรรมดา เป็นสีเหลืองนะ นี่สีเหลือง ต่อไปเป็นทางด้านกับ skill หนึ่ง skill หนึ่งก็สีเหลืองแบบดูดีดีนะเรากดเป็นแบบไร้คูลดาวน์ สีเหลืองแบบอลังมากเลย ต่อไปเป็นทางด้านของ skill สอง ตอนนี้เราจะเห็นเป็นสีเหลืองนะนี้
แพ้ไปซะ
ต่อไปทางด้านของ ultimate
เจอตัวแล้ว แหวนตัว
เฮ้ย ulti คือแบบดีจัดอยู่นะ
เจอตัวแล้ว
ulti ดีมากเลยนะ ulti ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีท่า warp นะเนี่ยไม่มี ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว skin ของคิวเลนนะผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการมารีวิวกิจกรรมของวงแหวนมือสังหารนะผมก็สำหรับผมคิดว่ากิจกรรมนี้สำหรับผมโคตรคุ้มเพราะเสียไปถ้าผมแค่เดาลงนะก็อยู่ที่ประมาณ150คูปองนะครับผมก็ไม่รู้นะจะไปดูอีกทีนึงว่าเสียประมาณเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจคนทำคลิปเนี้ยผม ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมไว้เจอกันครับผม บอกเลยว่ากิจกรรมนี้โคตรคุ้ม